ไปเก็บองุ่นมาจากไหน เก็บเองเหรอเนี่ย สวนเจริญผลองุ่นหวานบ้านแพ้ว เที่ยวก็เที่ยว Sun Inkraam ขับรถจากนครปฐมไปยังสมุทรสาคร เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามีสวนองุ่นสามารถไปเก็บตัดเองที่สวนได้เลย รู้ข้อมูลจากโลกโซเชียลนี่แหละทำให้ตัดสินใจมาเข้าสู่ช่วงฤดูกาลเก็บองุ่น และมาอยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
มาถึงแล้วก็มาอยู่ที่สวนเจริญผล วันนี้จะพาไปเก็บ องุ่น สดๆจากสวนเลย
มีตะกร้าให้และกรรไกรตัดหยิบได้เลย พร้อมเข้าสวนไปเก็บองุ่น เข้ามาจะเป็นร่องสวนเดินข้ามน้ำ ตัดได้เท่าไหร่ไปชั่ง กิโลละ 100 บาท
โอ้ เลือกตัดไม่ถูกเลย จะเลือกพวงไหนดี เต็มสวนเยอะเลย จะตัดไม่ถูกเลยเนี่ย
นี่ได้ตัดเองกับมือเลย สดๆจากสวน
ตัดเพลินแล้วก็เลือกไม่ถูก ได้แค่นี้ก็ พอแล้วไปละ ไปเก็บมาจากสวนแล้วก็มาถึงห้อง ล้างมาเรียบร้อยแล้ว ก็ ประมาณเกือบ2 กิโลได้ ลองมาชิม รสชาติก็เหมือนกับท้องตลาดทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่ามันมีความพิเศษก็คือ เราไปตัดเก็บเองสดๆจากสวนมาเลย เนี่ยคือความพิเศษของมัน กิโลละ 100
ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ